กิน
โอ้ยออนซ่อนผักเพิ่นสันนี่ยันนี่ผักอีตู
ไปนั่งตัวจะ
แม่งลัก ตูเฮ็ดสาใจมีบักพริกป่นใส่น้ำบ่คันบ่นัวก็ใส่น้ำปลาเข้าไป
พักยก
เป็นได
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกให้
เป็นได้เด้เป็น
เขาเอิ้นนมจีนหยังก่อน
นั่นไงขนมจีนปักใต้
โอ้
นะแต่มันอร่อย มันจะอร่อยกว่าน้ำยากะทิธรรมดาอีก
เนาะ โอ้
น้ำยา
เลอ
ยลูก
ใต้มันจะเข้มข้นกว่าครับ
ลูกไม่แนะนำเนาะ
บ่
แม่จะได้ลอง
บ่เคยกินซั่นแหล้วลูก
มากแต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่ากะทิ
อันนั้นแม่คือเป็นตาแซ่บแต่ขนมจีนแม่ จ้ะ มา นั่ง นี่แม่คือเป็นตาแซ่บแต่ ขนมจีนนี่แม่ สุดแล้ว เออ
สนไหม
สนอยู่
โอ้ยยังมีสน
มานี่แม่นี่แม่คือเป็นตาแซ่บแต่นี่
พักบ่ค่ะ
จ้ะพักหลายๆ เอาเนาะ อากินขนมมีน้ำยาอย่างแน่เนาะพ่อค่ะ น้ำพริก
มีน้ำยาป่าน้ำยากะทิกะทิใต้ครับแกงไตปลาแกงเขียวหวานครับ
น้ำหวานน้ำเขียวหวาน น้ำยากะทิปักใต้น้ำยาป่า
น้ำพริกหวาน
เอาเอาได้สองน้ำยาได้บ่
ก็ได้ครับ
เนาะ
ยัง
อืมอ่ะ มามามาแม่ยุ้ย เห็นผักคือเป็นตะแสบเลย นี่เด้อลูกขายเป็นชุดบ่
จานเนี่ยนะแม่เป็นจานนี่นะ
เป็นจานจ้านี่เด้อนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผสมหมดเลยบอกหรือเอาน้ำยานี่แม่ดูป้ายเลยก็ได้นั่นเอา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 น้ำยาอะไรบ้าง
จ้ะ
คอยกินเป็นบ่ล่ะกะทิแกงไตปลา
เอาของของแม่เอาน้ำยาป่าผสมกับน้ำยากะทิ
ครับน้ำยาผสม
แกงเขียวหวาน
อืม
ที่ปักใต้
อ่ะเอาเจ้าเสียน้ำยาอย่าง อ่าเหมือนกันสองจานจ้า
กิน
โอ้ยออนซ่อนผักเพิ่นสันนี่ยันนี่อืม จ้าขอบคุณมาก
จ้ามาแม่ เออที่นี่เอาแม่ กะทิกะทิคือกันหลามาโลด
อัน
เอาก็กะทิไง
โลดบ่แต่มันคบกันเอาโลด
เอาผสมกับนะมาของข่อย
ผสมของ
เออ
ของแม่เลี้ยง
จ้าอีกจานหนึ่งมันสิมีสองจาน
นี่นี่
กะทิกับน้ำยาป่าผสมกันไหมจ้า
เอาผสมอีกเนาะ
อันนี้ก็กะทิผสมคือกันแม่นี่
จ้า
อันนี้ก็ผสมได้ละเรียนอ่ะ
แม่นบ่เอาบ่
อืม
อืมอย่านั่งอย่าอย่าเดียวผสมอยู่บ่
เอาผสมจ้าเอาพ่อแล้วจ้าพ่อแล้วผสม
ครบแล้วเหรอครับ
จ้า
นั่ง
เอาหน่อยจ้า
บ่แม่นนี่ของอย่านั่งนี่ของอย่านั่งนี่เอานี่บ่ผสมนี่
เอาได้ก็ได้เอามาอย่าไปโสกันเนี่ย
เอากะทิผสมมาอีก ข้าวดาวสองจานเนาะกะทิผสมบ่
โซโลดบ่เป็นหยัง เฮาเฮามันบันนอกเฮาโซโลดบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่รำคาญดอกคนบ่ทันหลายอยู่จ้า บ่เคยกินซะแล้วพี่น้องเอ้ยอยากเลยอยากมาลองเบิ่งซั่นเด้จ้ะ
เรากันเสียงแห้ง
อันนี้เว้ากันเสียงแห้งขอโทษหลายๆเด้อพ่อค้าแม่ค้าก็ได้จ้ะ
เอาอีกจานหนึ่งผสมผสมอีก
เอา แม่สู้นะ
จ้า
จ้ะ
ผสมอีกจาน
เอาได้แล้วบอกกบไปอันนี้หน่อยอ่ะ
ครบแล้วค่ะครบแล้ว อีกจานหนึ่งค่ะ
นี่
เดี๋ยวเด้อหนูเอาส่อมก่อน
นั่งดาวเจ้านั่งผู้เดียวบ่เอาเอามาเอาผักก็ได้เด้อ
เพิ่งพักบ่ละเท่า
อันนี้อันนี้น้ำยา น้ำยาอ่า
นั่งพี่
น้ำยาป่าผสมน้ำยากะทิจ้ะ
ใส่อะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด อันนี้ก็เป็นผักแก้ม
จะตอนจะสิ
ผักแก้มนี่เพื่อนให้กินฟรีแล้วแต่สิกิน
ย่ายพี่เขามาในผีผีย่าย
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
มากินเลยเหรอ
อืมอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม โอ้ยก็เห็นผักหลายจะได้ก็ก็สิอยาก
พี่น้ำยาป่าใช่ไหม
ก็มักผัก อืม อันดับแรกข่อยมันมักผักยังไง
มาพี่มาพี่มา
ยังพี่
เออเอาไปตามสบาย ตามสะดวกนะคะ ตามสะดวกตามสบายโอ้ยลืม ลืมให้เบิงพี่น้องมีหอดผักอีตู
อืม
ไปนั่งตูจน
แม่งลัก
ตูตูเอาไอ้แม่เอาก้อนลูกคีบ
แมงลัก
ก็ยิบหางมัน
บักทั่ว
ก็ยิบหางมัน
บักแตงก็มีพี่น้องอ่ะขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องแตง
นี่แกง
เป็นยังแม่ กาดองนี่ดิ
อืม อืม มักผักกาดดองบ่
จ้ะมาแซ่บ
อืม
ยิบเอา
อืม
น้ำ
น้ำยังถือข่อย
น้ำไฟเอา
บ่
เจ้าบ่
ว่าแม่นน้ำอีหยังเฮีย
พี่ได้น้ำไปเอานี่
ตามมาขึ้นจุก
โอ้บุญแก้วเล่า
เอาเอาตัวนี้ไปเอาแม่เรียกหน่อยคนเนี่ยค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บก็เผ็ด
เฮ็ดบ่
เอาขอน้ำปลาเพิ่นเลยตัวใส่แต่น้ำปลา เหรอ พูดน่ะเขาเจ้ามีหอดอัน คันบ่คันบ่ เฮ็ดสาใจมีบักพริกป่นใส่น้ำบ่ คันบ่นัวก็ใส่น้ำปลาเข้าไป แซ่บบ่ อืม แซ่บเนาะ อืมพี่น้องเลยคือแซ่บคักแท้
เลือกไฟพยายาม
สมบักคือสมแน่นอน
รวมที่ดี บริษัทหนักจม
อืม คือบ่ใส่ผักบ่มักผักบ่
มากอยู่ค่ะ แต่ว่า
อืมค่อย
บ่มักผักบ่มักอยู่ค่ะ นี่แหละคนพูดมากผักแท้
หืม
ของแท้เลยเหรอ ต้นหมอน ต้นหมอนกินผัก แล้วมาม่าจังซี่ก็ ก็เด็ด
ผักยกมันบ่กินนิ่มแล้วต่อบ่
หืม
นิ่มแล้วสายต่อบ่ได้ พักยก
เป็นได
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกให้
เป็นได้เด้เป็น
เขาเอิ้นนมจีนหยังก่อน
นั่นไงขนมจีนปักใต้
โอ้
น้ำยาใต้อร่อยมากนะครับ
ร้อยแรงมาจัน
บางหันพวกแม่บ่ได้เอาใต้บ่ลูกบ่แนะนำเนาะพวกแม่บ่เคยกิน
ยาใต้แซ่บ แม่กินไม่เป็นนะแต่มันอร่อย
เนาะ
มันจะอร่อยกว่าน้ำยากะทิธรรมดาอีก
โอ้ย
เลย
ใต้มันจะเข้มข้นกว่าครับ
ลูกไม่แนะนำเนาะแม่จะได้
บ่เคยกินซั่นแหล้วลูก
เผ็ดมากแต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่ากะทิ
อืม
น้ำยาใต้อร่อย
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้ลองซ้ำเนาะ
สิได้อิ่มแล้ว
เฮ็ดจังไดจังสิกิน
ตามไป
เอาอีกสักจานหนึ่ง
บอกไปลูก เอาอีกจานนึง
กินบ่เบิดดอก ไม่อะ
แซ่บเด้มันบอกให้ไปกินอยู่นั่นบึงกาฬไหมที่เขาไปอันกับเขาใต้
อืม
หัวหน้าพาไปกิน หัวหน้าคนใต้
หยังก็คือที่บ้านเฮาได้กินหยังกินหยังก็ผู้น้อยพามาเฮ็ด ผู้พาม ใส่ยาไต้เขาเฮ็ดยายาไต้
มันสิบอกที่ว่า
แม่ ผู้น้อยว่า
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดจังซั่นน่ะเนาะเบิดมือมันขึ้นนะ กันมาเบิดบ่มีปลาบ่ปลามานำบ่มีหยังคือบ่เบิดนั่น นี่ก็เฮ็ดเบิดมือเท่ากันเนาะอันซุมมากินกิน
แซ่บสุดยอดพี่น้อง